สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชียก็ได้รับสายจากอาจารย์พานทองเด้อค่ะเพิ่นโทรมาย้ำตัวเลขเพิ่นว่าเพิ่นอ่าขอปล่อยอีกแน่ค่ะเพิ่นอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งอีกชุดนี้ของเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมักแฮงค่ะท่านผู้ชมค่ะพี่น้องหลายท่านก็สิว่าคือปล่อยหลายรอบแท้ค่ะก็เป็นจังซี่หมดทุกที่ทุกหม่องเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะบางท่านพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ยังบ่รู้เนาะค่ะบางท่านเพิ่นก็รู้ค่ะท่านผู้ชมต้นคลิปอาจารย์เพิ่นก็ปล่อยวิ่งบนสี่วิ่งบนสี่หลักร้อยค่ะเพิ่นจับคู่ให้สามตัวบนสี่เจ็ดเก้าค่ะเลขต้องติดบนกับสิมีหกเจ็ดแปดค่ะต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวค่ะสำหรับรางเพิ่นให้วิ่งเก่าจับคู่หางเดียวก็คือเก่าสองเด้อค่ะอันนี้คลิปสองอาจารย์ว่าเพิ่นอยากปล่อยให้พี่น้องเบิ่งค่ะเพิ่นว่าเพิ่นมักแฮงค่ะเอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของอาจารย์พานทองน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางค่ะ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ค่ะอาจารย์กินข้าวไปเนาะค่ะ
กินแล้วค่ะ
กินกับหยังเนาะค่ะมื้อนี้
กินกับก๋วยเตี๋ยว
โอ้ค่ะอันฮ้อนบ่ค่ะอาจารย์อยู่พุ่น
หมดสารทั้งหอนโอ้ยว่าฝนสิตกก็บ่ตก
<laughs> อาจารย์อันน้ำเชี่ยขออนุญาตปิดพัดลมนะคะอาจารย์
อ๋อโอเค
ค่ะ
โอเคแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะมันมันเข้าในคลิปค่ะ
เอาไปได้กิน
ค่ะโอ้อาจารย์ไปไสกับบ่ได้เด้ค่ะไปกะฮ้อนคักเนาะค่ะ
เออ ฮะ หอนคักเออไปเฮ็ดหน้ามาใหม่ๆนี่จะไปเลยเด้อ
<laughs> ไปอยู่ค่ะอาจารย์อันใส่หมวกอีโมงไปค่ะ
เฮ้ เออเขาหัวอีโมงไปน้ำคุ้มผาไปน้ำ
<laughs> แต่เลือดตนเนาะอาจารย์อันขอบอยากงามเนาะค่ะท่านผู้ชม
ต้องผู้ดีผู้งามไปเห็นนั่นนั่นอยู่โอ้ย
<laughs> อาจารย์อันพี่น้องก็สิถามว่าเอ้ามาอีกแล้วเป็นจังไดคือมาย้ำไว้แท้พี่น้องสิถามดิอาจารย์
เอ่อย่านเขาว่าจังสั่นจังสี่นั่นแหล้ว
อื
แต่ป่านนั้นมันก็ต้องว่าอยู่เนาะ
มค่ะ แม่นอยู่ค่ะเพิ่นคิดฮอดเด้อาจารย์เพิ่นถึงว่าให้ค่ะ
โอ้ยคิดก็คิดผู้ดอก
<laughs> คิดก็คิดโทษเพิ่นอ่านคอมเมนต์อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คิดก็คิดโทษ
อ่านอยู่เด้ให้หลานอ่านให้ฟังอยู่เด้นะ
ค่ะ เอาค่ะอาจารย์บาดนี้โทรมาย้ำนี่บนนี่ตัวใดคะอาจารย์
เออ
หลังจากเฮาปล่อยอ่าสี่หยังก็เฮืออาจารย์
สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้าไปค่ะ ค่ะ
เออ โมเมนฟังก่อนได้อบัดนี้แหละ
ค่ะ
บักม่วงคือ สุกแล้วบ่บักม่วง
บ่ทันได้สุกค่ะอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์ว่าสิไปว่าสิขอจะ แข่งอยู่
โอ้โหกันมันได้กันดีแล้วแล้วอาจารย์
เอ๊ะ
ค่ะ กันมันได้ก็ดี
เห็นมันตรงตรงเนาะ
ค่ะ ดกเนาะอาจารย์
โหมากเลย
ค่ะ บิดกินทุกมื้อแล้วก็ขึ้นมาใหม่แม่ค่ะ
โอ้ยกินหลอกไอ้กินหลอก
เอิ้น
ให้เปรี้ยวปากแล้วมันเนี่ย
กินกินอ่างค่ะอาจารย์ เอาค่ะอาจารย์บาดนี้
กินข้าว เปรี้ยวปากนะ
แม่นค่ะ มาเข้าเรื่องเฮาอาจารย์บาดนี้
เอา เอาได้ป่ะนี่
ค่ะอาจารย์
วิ่งหกหลักร้อย
เปลี่ยนวิ่งหกหลักร้อยค่ะท่านผู้ชม วิ่งบน หกหลักร้อย
หกหลักร้อยบน
ค่ะ สามตัวบนค่ะ
เก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่ง
หกเก้าหนึ่งค่ะ
ครับ
หกเก้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
สองตัวล่าง
สองตัวล่าง
วิ่งสาม
วิ่ง
หลัก
ล่างสามหลัก
สิบ หลักสิบ
หลักสิบค่ะ
สามห้า
สามห้าเม็ดเดียวค่ะ
เม็ดเดียว แค่นั้น้
โอ สามห้าเม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ปังกับปังข้าวนี่แหละ
อัน ปังกับปังข้าวนี่ค่ะ หกเก้าหนึ่ง
ครับนอกจาก
สามห้า
ครับ
โอ้บ่มีตัวแรกเลยค่ะอาจารย์
ฮะ
บ่มีอ่าจากคลิปแรกเลยค่ะ เปลี่ยนหมดเลยเนาะค่ะอาจารย์
เปลี่ยนมาเลยเปลี่ยนมาเลย
ค่ะ
เก้าเด้เก้าเด้
อ๋ออ๋อเก้าอาจารย์บ่ถิ่มค่ะ แม่นแม่นค่ะอาจารย์ อืม มักแห้งบ่ค่ะอาจารย์
มาแข้ง
ค่ะ มาจากไสน้อค่ะ สูตรนี่
เออเออมันก็อยู่ในหนังสือนี่แหละแต่ว่า
โอ้อยู่ในหนังสือ
คิดคิดคิดไปคิดเบิ่งเอา มันอยู่ในนี่กูก็มีนี่วะคิดว่า
อืมค่ะ
ผมก็ได้คิดว่าเราเป็นเบิ่งเปิดในหนังสือเบิ่ง
ค่ะ โอ้ ให้พี่น้องได้ในเด้อค่ะอาจารย์
คิดว่าได้เงินสงกรานต์งวดนี้
โอ้ ค่ะ
เดี๋ยวคิดว่าได้ไปหาเสียความ
โอ้ หลายงวดแล้วอาจารย์น้ำเชี่ยทาโดนเลยดิเนี่ย
แค่นั้นแล้ว
ค่ะ ทาโดนคักแล้ว
ลูกชายว่า ไปบ้านได้แล้วว่าพ่อหน่อยยังยังเดี๋ยวหวยออกก่อนช่วย
จ้า <laughs> เขาแต่มาขับรถไถเขาจนท่วงแล้ว
เออ เออ
ไปบ่ได้ดอกพอบ่ทันได้ถือ
เออนั่นถึงเลขแหละ
ว่าอาจารย์ถืออีกแน่ไข่เนาะค่ะอาจารย์
ถือแล้วถือแล้ววันนี้
ค่ะ
ปังเลยล่ะ
พี่น้องบ่มักกะผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชม
คนที่คอมเมนต์สวยๆงามๆนั่นโอเคอยากให้ถืออยู่
โอ้แม่นอยู่ค่ะอาจารย์
เขาว่าเอ่อเลขอาจารย์พานทองก็เขาก็ว่าติดตามอยู่ตลอดเวลาเขาว่าสิแหม
ค่ะ พี่น้องเพิ่นว่าปล่อยมาโลดอาจารย์ก็เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะเพราะว่าเลขอาจารย์บ่หลาย
ครับ ครับ
ค่ะ แฟนคลับอาจารย์
แต่ว่า ให้เขาเจ้าซื้อรถเด้อไว้ตัวนี้นะ
ค่ะ
แน่นอนเลย
ให้เขาเจ้าซื้อเลยค่ะแน่นอน
บ่พลาดหวังหรอก
ค่ะ
ครับผม
หยอดหยอดเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
บ่หยอดละเต็มเต็มที่เลย
โอ้
เต็มที่เลยบ่ต้องหยอดมัน
ค่ะเต็มอาจารย์
ครับ
เต็มเหนียวเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อันบ่ฝันจักเทียบ่ค่ะอาจารย์
บ่เคยฝันจักเที่ย
อุ๊ยคือสินอนหลับอันสบายเนาะค่ะ
เฉย
อืม อันอากาศร้อนนอนบ่หลับดอกค่ะอาจารย์เนาะ
ๆโอ้ยบ่หลับดอกผมก็นอนสี่ทุ่ม
หลับหลับตื่นตื่นดิอาจารย์มันร้อนหลาย
ตื่นขึ้นก็ตีหนึ่งแหม
ค่ะ โอ้ค่ะ
ตื่นขึ้นตีหนึ่งก็ไปเฮ็ดงาน
เพิ่นเฮ็ดขนมเด้อค่ะท่านผู้ชม
น้ำเชี่ยก็นอนพอดีวะ
<laughs> อาจารย์เพิ่นเฮ็ดขนม โอ้เพิ่นขยันขนาดเลยค่ะ
บ่เห็นก็บ่มีกินนะ
<laughs> ทาเลขอยู่อาจารย์
ถ่ายแล้วก็ถ่ายอีกอยู่แต่ว่ามันบ่พลาดจักเที่ยเลยล่ะน้ำเชี่ย
ค่ะ
โอ้ยวิ่งกับเขาอยู่แม่น่ะ
หวยวิ่งกับเขาอยู่ตัวเดียวเนาะอาจารย์
แล้วกับเขาอยู่เนาะ
ค่ะก็โอเคอยู่ตัวเดียว
เอาตัวนึงตัวนึงมาตลอดเลย
ค่ะ
แต่งวดนี้หกหลักร้อยแน่นอน
อันวิ่งกับเขาอยู่สูงวดแต่ว่าผู้เพิ่นทุนหน่อยนะอาจารย์เพิ่นก็สู้บ่ไหว
ครับ ครับ
ค่ะ อันเพิ่นอยากได้สามตัวคือจังมางวดแรกกันนะอาจารย์
นี่แหละจัดเลยงวดนี้ละ
ค่ะ
จัดเลยงวดนี้
จัดเลยค่ะท่านผู้ชม
จัดเก่งเลย
<laughs> เอาวันนี้อาจารย์น้ำเชี่ยกับสิรบกวนอาจารย์สำนีนะคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์หลายๆค่ะอาจารย์
ไว้พรุ่งไว้พรุ่งนี้เลยนะ ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม อ่าเพิ่นกะ มาเปลี่ยนชุดแรกพี่น้องกะอย่าถิ่มเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะนี่คือชุดสอง วิ่งบนหก หลักร้อยเพิ่นจับคู่ให้หกเก้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สองตัวรางเพิ่นให้วิ่งสามหลักสิบเพิ่นจับหางเดียวคือสามหาค่ะ เอา กะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นไก่สั่งมาอีกเด้อค่ะก่อนสิปิดคลิปปล่อยมืออื่นเลยเด้อเพิ่นว่าค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านเลขอาจารย์พานทองเพิ่นโทรมาย้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งคันเพิ่นให้แต่น้ำเชียมาน้ำเชียบ่ได้ปล่อยย่านพี่น้องว่าเอ้าคือปล่อยอีกปล่อยดูแท้ก็เกรงใจพี่น้องพันสิเข้าแม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะบัดนี้ก็ ปล่อยเพิ่นว่าปล่อยเลยก็ปล่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะเบิ่ง เป็นแนวทางเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ